ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเสี่ยแล้วครับเดี๋ยวเสี่ยยกมาให้ <laughs> เสี่ยแบกมาเลย <laughs> ไม่เสี่ยเหมือนมีน้ำ
นั่นแหละพี่ คลุกให้กินได้เลย
เนาะ
ครับผม
โอ้มันเลาะเหมือนน้ำเลยนะ
ครับผม
อันนี้มันสดๆเลยฮะ
สด ใหม่เลย
แล้วเสี่ยเอาเท่าไหร่เนี่ย
100 เดียวครับกระสอบละ100
แล้วเสี่ยไม่เอาค่าเดินทางด้วยบ่
ไม่ครับทางผ่านพอดี
โอ้ ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ครับผม
ครับ
ไอ้นี่ที่
ก็ไหนๆก็มาบ้านเสี่ยแล้วก็ดูกันอีกรอบแล้วกันเนาะ
มันลุกไปแล้ว โอ้บารมีเยอะตัวเก่งหมูของ
เสี่ยตั้งแต่ตอนนั้นจะไม่ได้เอาลงนะ
ครับผมตัวเมียเริ่มจับลงแล้ว แต่ช่วงนี้ฝนก็จะให้มัน อบอุ่นกับตัวเมียไปก่อน
อ๋อ แล้วเนี่ยวันนี้ทำอะไรเนี่ยรถละเนี่ย
ติดปีใหม่ครับผม เช็คเตรียมออกงาน
อ๋อเช็คเตรียมออกงานปีใหม่
<laughs> วันที่10
<laughs> เนี่ยช่างใหญ่มองหน่อยดิ
ครับผมโอ้ ออสการ์เลย
นี่ครับรถเสี่ยเตรียมออกงานแล้วครับ ผมก็จะออกไปเหมือนกันนะครับไปแล้วครับขอบคุณเสี่ยครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ ก็ เหมือนจะมืดเนาะ ก็รถน้องๆก็มาทำงานเยอะแยะด้วยนะครับเนี่ย <laughs> เข้าเกือบไม่ได้เมื่อกี้ ก็เดี๋ยวไปทดลองกันเนาะ ก็สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ หลังจากเมื่อวานก็ ไปเอากากมอลนะครับ จากบ้านเสี่ยบอมนะครับว่าจะมาให้ตอนเย็นแต่ก็ มันเย็นแล้วนะครับก็เลย เอามาให้ตอนเช้าวันนี้แล้วกันแต่ เมื่อวานก็ให้แล้วแหละนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็ มาทำคลิปตอนเช้านี่แล้วกันนะครับก็คือ นี่ครับเดี๋ยวผสมอาหารนะครับ ต้องผสมพวกนี้ก่อนตัวนี้เป็น รำอ่อนนะครับแล้วก็ อาหารไก่ไข่ นะครับแล้วก็ รำรวมนะครับแล้วก็กากมอลที่เอามาจากบ้านเสี่ยบอมเมื่อวานเนี่ยครับ ผมลอง ให้กินเมื่อวานตอนเย็นดูแล้ว คือกลิ่นหอมดีครับ มันเหมือนกับกลิ่นพวก โอวัลตินพวกอะไรเนี่ยครับ ก็กากมอลก็น่าจะเอามาจาก ที่เขาทำโอวัลติน อะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็กลิ่นหอมดีนะครับ เวลาผสมไปนี่หอมเลยครับ ผสมก็แบบนี้นะครับหญ้าของผมจะอยู่ประมาณ 70% นะครับของไก่ ประมาณ70ตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าบวกกับตัวเล็กด้วยก็ประมาณ 80-90 นะครับ ก็ รำอ่อนก็1จานครึ่งนะครับ ส่วนอาหารไก่ไข่นะครับ อาหารไก่ไข่ผมจะให้แค่ครึ่งจานนะครับเพราะว่า ให้เขาได้เพราะว่าในอาหารไก่ไข่จะมีพวกเม็ดข้าวโพดนะครับ จะมีเม็ดข้าวโพดแล้วก็สารอาหารที่ ไก่เขาต้องการนะครับคือเลี้ยงไก่บ้านเรานี่แหละนะครับ คือจะมีเม็ดข้าวโพดปลาป่นอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ใส่เข้าไปครึ่งจานนะครับ แล้วก็รำรวมก็ ประมาณจานหนึ่งนะครับ รำรวมใส่ไปเลยนะครับ แล้วกากมอนะครับ กากมอก็ เอาไปเลย1จาน โอ้ <laughs> ต้องเอาตีนช่วย นี่ นะครับ มันจะออกเป็น น้ำๆนะครับ กลิ่นหอมดีนะครับ อีกนิดหนึ่งก็ได้ โอ้เต็มกระมังเลยนะครับ เดี๋ยววางกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็มีปลายข้าวนะครับปลายข้าวนิดหน่อยนะครับประมาณ1แก้วนะครับ ปลายข้าว และที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้เลยนะครับไคโตซานกับน้ำนะครับน้ำก็นิดหน่อยนะครับ ไคโตซานก็ประมาณ1 ซีซีก็ได้หรือไม่ถึงก็ได้แค่ไม่กี่หยดนะครับ คือใช้ได้ประหยัดมากๆนะครับคือมันไม่กี่หยดเองนะครับใช้ไคโตซานเนี่ย ผมจะให้ช่วงเช้านะครับตอนเย็นไม่ได้ให้นะครับวันหนึ่งจะให้แค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับไคโตซานนะครับ ไคโตซานจะทำให้ไก่เราแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เสริมสร้างกระดูกนะครับ กระดูกปีกขนนะครับให้เขา มีสุขภาพดีมากขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับคนเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่นะครับ ไก่ที่เราเลี้ยงก็เหมือนกันนะครับ เราต้องให้เขากินให้ สารอาหารให้ครบนะครับ อย่างเช่นอาหารไก่ไข่ที่ผมชนิดผงที่ผมใส่ไปเนี่ยก็คือ เวลาไก่ แม่ไก่เขากินหรือพ่อพันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้เขากินเนี่ย จะทำให้ ส่งผลให้ ถึงไข่ ลูกไก่ที่อยู่ในไข่นะครับเชื้อไข่แข็งแรงนั่นเองนะครับ เวลาฟักมาลูกไก่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับลูกไก่ก็จะแข็งแรงนะครับ นี่ครับสูตรที่ผม ทำนะครับ ก็คือการที่จะให้ลูกไก่ที่เราฟักในตู้ฟักไข่นั้นแข็งแรง นะครับก็เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่การผสมอาหารนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปผสมอาหารในเล้านะครับ เมื่อคืนก็เดินเก็บแก้วมังกรในเล้าไก่นี่แหละนะครับแล้วก็เก็บไข่ใส่ตู้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปข้างในเล้านะครับ มาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ครับ เมื่อผสมเข้ากันแล้วกลิ่นก็จะออกเหมือนกับ กลิ่นนมแมวนะครับเนี่ยกลิ่นหอมเหมือนกับนมแมวเลยครับ อ้าวลงก่อนเดี๋ยวไปให้อาจารย์เอา โอ้ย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  โอ้รุมกันใหญ่เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมดกัด ส่วนลูกเป็ดก็จะใส่อาหารไว้ในสุ่มนะครับ ทำไมไม่มากินกับเขา นี่พอผ่าน ก็คือกินดีมากๆเลยครับเนี่ยลูกเป็ดก็ โตแล้วนะครับเนี่ย ผมก็ว่ามันดีมากๆเลยนะครับเนี่ยครับและกลิ่นก็หอมด้วยนะครับ นี่ครับดูเป็ดไก่ครับเนี่ย เป็ดไก่รู้สึกว่าจะชอบนะครับ นั่นในสุ่ม ดูสุ่มครับ ไก่ตัวใหญ่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ จะอยู่ข้างนอกครับเนี่ยครับ แต่เป็ดเข้าไปได้นะครับ เนี่ยเพราะว่า เวลากินเนี่ยไก่ตัวใหญ่ๆเขาจะกินแบบ เป็ดตัวเล็กก็เลยต้องเอาสุ่มมาทำอย่างนี้นะครับ เปิดข้างหนึ่งไว้ให้ลูกเป็ดเข้าได้นะครับแต่สำหรับไก่ตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ ผมว่ากากมอลเนี่ยกระสอบ100เนี่ย เสี่ยเอามาเนี่ย ถึง110เสี่ยจะเอา110 บาทหรือ120ผมก็ไม่ว่านะ แต่ดูลักษณะการกินของ เป็ดไก่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วรู้สึกว่าเป็ดไก่ก็ชอบนะครับกินเกลี้ยงเลยนะครับ เมื่อวานเสี่ยก็เอามาให้แค่กระสอบเดียวนะครับใจจริงผมอยากได้สัก3กระสอบนะครับ ก็เพราะชุดก่อนที่เสี่ยให้ดูกากเบียร์แล้วกากเบียร์มันก็มีกลิ่น ดีเหมือนกันนะครับแต่เป็นกากมอลนี่ครับแต่เป็นกากมอลเนี่ยกลิ่นดีกว่านะครับ กลิ่นหอมเลยนะครับ เหมือนกับ เขา เอาไปทำพวกขนมปังพวกอะไรเนี่ยครับ นี่ครับกินเกลี้ยงเลย อ้าวใส่ให้อีกครับ ก็คือการที่ให้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์กินแบบดีแบบนี้นะครับกินอาหารดีๆนะครับจะส่งผลให้ถึง ไข่นะครับไข่ที่แม่ไก่ผลิตออกมานะครับจะทำให้ไข่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ส่งถึงเชื้อที่อยู่ข้างในไข่นะครับ ทำให้เวลาลูกไก่ฟักออกมาลูกไก่แข็งแรงนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมทำนะครับ และก็พยายามหา วัตถุดิบต่างๆที่เป็นประโยชน์กับไก่ ให้มากที่สุดนะครับ คืออันนี้ชอบเลยครับเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับเนี่ยกากมอนี่ครับ รู้สึกว่าผมจะชอบมากกว่ากากเบียร์ด้วยนะครับ นี่ครับหอมดีมากเลยครับมันหอมมากนะครับ เอาละครับวันนี้ก็เอาเป็นว่า กากมอลต์ที่เอามาทดลองให้กินวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็ดไก่นี่จะชื่นชอบมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะให้เสี่ยเอามาให้สัก5กระสอบถึง10กระสอบนะครับเพราะว่ากระสอบละ100เดียวเองนะครับ แล้วก็ให้ค่าเดินทางเสี่ยสัก กระสอบละ110 บาทให้กำไรเสี่ยสัก110 บาทแต่ดูแล้วเสี่ยก็ไม่เอาหรอกครับ ว่าเสี่ยรวยแล้วนะครับ และต้องขอบคุณเสี่ยบอมนะครับที่ นำพาสิ่งดีๆมาให้เรานะครับมาให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเสี่ยออกรถทัวร์ไปข้างนอกเนี่ยเสี่ยก็จะพบเจอ สิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ต่อกับไก่เสี่ยเสี่ยก็จะเอามาทดลองให้นะครับ ส่วนผมเองก็ผลพลอยได้นะครับ กระสอบละ100นี่ คุ้มมากๆนะครับดูแล้ว สำหรับให้เป็ดไก่เรากิน แล้วให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นและก็ โตไวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับการทดลองกากมอลต์ก็ รู้สึกว่าดีมากๆนะครับและต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ นี่ดูตัวนั้นกินจนแบบ โอ้ ก็เห็นเป็ดไก่เรากินดีแบบนี้เราก็ มีความสุขไปด้วยนะครับ เห็นพวกเขากิน แบบมีความสุขนะครับ ดูแล้วก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ หลังจากให้อาหารแล้วเราก็มานั่งดูเขาแป๊บหนึ่งครับนั่งดูพฤติกรรมของเขานะครับ นี่ครับ โอ้ยกินอย่างเมามัน